ถั่วเขียวเป็นพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า วัน ใช้น้ำน้อย มีความทนทานต่อความแห้งแล้ง สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมของประเทศไทย ปลูกได้ตลอดปี คือฤดูแล้งหลังทำนาปี ต้นฤดูฝน และปลายฤดูฝน การปลูกถั่วเขียวหลังนา เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร ในการสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรตลอดทั้งปีอีกทั้งยังช่วยตัดวงจรการระบาดของศัตรูข้าว ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน และช่วยปรับปรุงระบบนิเวศให้มีความสมดุล การเตรียมดิน ไถด้วยผานสาม ตากดินทิ้งไว้ คลาดเก็บเศษวัชพืชออกให้หมด แล้วไถด้วยผานเจ็ด จากนั้นทำร่องระบายน้ำ ยกร่องปลูกเพื่อกันไม่ให้น้ำท่วมขัง แล้วจึงหยอดหรือหว่านเมล็ดในแปลงที่เตรียมไว้ การปลูกแบบหว่าน หลังจากไถด้วยผานเจ็ด หว่านเมล็ดที่คลุกเชื้อไลโซเบียมที่แปลงปลูก อัตราเมล็ดที่ใช้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลกรัมต่อไร่ หรืออัตราเชื้อหนึ่งถุงขนาด สองร้อย กรัม ต่อเมล็ดพันธุ์ ห้า กิโลกรัม หลังจากนั้นไถคลาดกลบเพื่อรักษาความชื้นในดิน ถั่วเขียวมีความต้องการไนโตรเจนสูงโดยธรรมชาติ และสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ประโยชน์ได้ ถั่วเขียวแม้จะเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย แต่ไม่ควรให้ขาดน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงออกดอกและติดฝักสร้างเมล็ด เพราะจะทำให้ผลผลิตต่ำ ควรให้น้ำทุกๆ สิบถึงสิบสี่ วัน และหยุดให้น้ำเมื่อฝักเขียวแก่เต็มที่ ฝักเริ่มเป็นสีดำ ซึ่งตลอดฤดูปลูกจะให้น้ำประมาณ สี่ ครั้งสำหรับการปลูกถั่วเขียวในฤดูฝน ควรมีการให้น้ำระยะฝนทิ้งช่วง โดยเฉพาะในช่วงระยะออกดอกถึงระยะสร้างฝักและเมล็ด การตรวจเช็คการงอก โดยทั่วไปเมล็ดถั่วเขียวจะงอกภายใน สามถึงห้า วันหลังปลูก แต่บางพื้นที่ เช่น ภาคเหนือที่ปลูกในช่วงอากาศหนาว เมล็ดอาจงอกช้าขึ้นประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันหลังปลูก บางหลุมหรือบางเมล็ดอาจไม่งอก จากสาเหตุของเมล็ดถูกทำลายจากแมลงหรือสัตว์หน้าดิน รวมถึงความชื้นหรือการปลูกในระดับที่ลึกเกินไป จึงจำเป็นต้องตรวจสอบการงอกของเมล็ดในแต่ละแถว หากหลุมหรือแนวเมล็ดไม่งอก ให้ทำการหยอดเมล็ดปลูกซ่อมแซมใหม่โดยเร็ว เพื่อให้ต้นเกิดใหม่ สามารถเก็บเกี่ยวได้พร้อมกับต้นอื่นๆ ควรถอนต้นถั่วเขียวที่เล็กหรือไม่สมบูรณ์ทิ้ง ให้เหลือเพียง สองถึงสาม ต้นต่อหลุม การใส่ปุ๋ยแก่ถั่วเขียว ใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อัตรา ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ใส่รองก้นหลุมหรือโรยตามแนวร่องก่อนปลูก และใส่ปุ๋ยสูตร สิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่ ในระยะที่ต้นเริ่มแตกกอ การป้องกันกำจัดวัชพืช หนึ่ง ใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชเช่น อะลาคลอ ในอัตรา สามร้อยถึงหกร้อย ซีซี ต่อหนึ่งไร่ โดยฉีดพ่นหลังการปลูกเสร็จ ไม่ควรฉีดพ่นหลังมีการงอกของเมล็ด ในระยะที่มีวัชพืชเจริญเติบโตแล้ว สอง การป้องกันกำจัดวัชพืชโดยใช้แรงงาน โดยใช้จอบถากกำจัดวัชพืชตามแนวแถวให้หมด อาจต้องทำการกำจัด หนึ่งถึงสอง ครั้งตลอดอายุการปลูก ในช่วง สิบถึงสิบสี่ วัน และ สามสิบถึงสี่สิบ วัน หลังการปลูก วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยต่อเกษตรกร และคุณภาพของถั่วเขียวมากที่สุด เนื่องจากไม่ต้องเสี่ยงอันตรายจากสารเคมี การเก็บเกี่ยว ถั่วเขียวที่ปลูกในพื้นที่ต่างๆ มักออกดอกไม่พร้อมกัน จึงทำให้ระยะการแก่ของฝักไม่พร้อมกัน ทำให้ต้องเก็บเกี่ยวหลายครั้ง หากมีระยะการเก็บในฤดูฝน เมล็ดอาจเสียหายได้ ซึ่งอาจต้องรีบเก็บเกี่ยวฝักทันที เมื่อเริ่มเข้าฤดูฝน แต่หากเก็บผลผลิตแบบทยอย การเก็บก็ต้องระวังไม่ให้ดอกถั่วเขียวรุ่นหลังร่วง หรือติดฝักมาด้วย สำหรับถั่วเขียวที่ถึงระยะการเก็บเกี่ยวฝักนั้น มักมีอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน นับจากวันงอก ทั้งรุ่นแรกและรุ่นที่สอง ถั่วเขียวนอกจากจะสามารถนำไปบริโภคได้โดยตรง เช่น นำไปต้มน้ำตาล หรือเต้าส่วน ยังนำไปเพาะถั่วงอกได้ เพื่อนำไปประกอบอาหารมากมาย รวมทั้งสามารถแปรรูปในระดับอุตสาหกรรมได้แก่ การทำวุ้นเส้น การทำแป้งถั่วเขียว การทำเนื้อเทียมจากโปรตีนสกัด และการนำแป้งถั่วเขียวมาทำสลิม